สวัสดีค่ะ มาพอกันเนาะค่ะ พอกันช่วงเช้ามื้อนี้ค่ะ มาหาอยากหากินคือเก่าค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาทางสวนยางพี่ค่ะ สวนยางหน้าป่าอู้ค่ะ เช้าๆจังซี่คือเก่าล่ะค่ะ มาหา แง่ไข่มดแดงค่ะ พี่น้อง เพราะว่าเที่ยวก้อนนี้เที่ยวก้อนนี้ป้ารุ่นมาแง่นั่น มาแง่นั่นได้ ได้หลายเติบอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าก็ผ่านมาประมาณ ประมาณอาทิตย์อาทิตย์กว่าๆแล้วนะคะ น่าจะ น่าจะมีใครมาอีกแล้วค่ะ มาเบิ่งกันค่ะ คุณค่ะห้างห้างมดแดงกับพี่แต่ห้างใหญ่ๆเลยค่ะ อยู่อยู่น้ำต้นยางเนาะ เพราะว่า ต้นต้นยางเฮา ใบเพิ่นกระป้งค่ะหยังเรื่องสินะค่ะ ก็รู้สึกว่า ฝนก็ตกมานะคะฝนตกมารอบสองรอบแล้วเนาะ คุณค่ะ อันอันนี้อันนี้ห้างห้างเก่าเพิ่นหลายหลายค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็สร้าง เพิ่นเดี๋ยวป้ารุ่นพยายามมาเบิ่งค่ะ เพิ่นก็สร้างขึ้นมาใหม่หลายเด้อค่ะ แบบนี้เยอะแยะเลยค่ะมึงเนี่ย ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ อันนี้อยู่ใกล้ทางนะจะบ่มีเนาะค่ะ เพราะว่า ถ้าอยู่ใกล้ทางจังซี่นะคะเวลาคนไกลไปไกลมากเขาเจ้ากะ เขาเจ้ากะแง่ดูนะคะบางเนี่ยมีแต่ห้างใหญ่ๆเด้อค่ะ อยู่น้ำอยู่น้ำต้นยางเนาะ ต้นยางต้นม่วงนะคะ หาอยากหากินคือเก่าล่ะค่ะ พี่น้อง <laughs> หาอยากหากินคือเก่าค่ะ ทางด่านหุ่นลุงจานเพิ่นกะ แง่ทาแล้วเนาะค่ะมื้อนี้เฮาเอา มื้อนี้ค่ะ หน้าทงนี่กะ บักม่วงกะหลายหลายค่ะ บักม่วงกำลังงามกำลังตึง ก็โชคดีอยู่ค่ะที่ฝนตกห้วยลงมาเนาะให้ แบบว่าไอ้ ต้นไม้เฮาชุ่มชื้นขึ้นนะคะ หากินตาม ไอ้อันนี้เนาะค่ะ ตามเกิดตามมีตามฤดูกาลพี่น้อง หากินแต่ว่าต้นถั่วก็เริ่มโรยแล้วเด้ค่ะ ถั่วนี่ก็จะเบิดไปแน่แล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังพอได้ตำในยังอยู่ค่ะ พริกพริกค่ะบางเนี่ยโอ้ย นี่แหละค่ะ ส่วนมากเลยเวลาเพิ่นเพิ่นอันนี้ขึ้นมาหลายๆนะคะเพิ่นจะ เพิ่นจะเป็นโรคจังซี่นะคะพริกพริกแถวบ้านเฮานี่ จักเพิ่นเป็นหยัง จะจอบซ่อมเบิ่งลุงจันทร์เพิ่นค่ะ มื้อนี้มาแต่เช้าช่วงเช้าค่ะเพราะว่ายามมื้อเช้านี่เวลาเราแหย่ไข่มดแดงมันจะบ่ได้เมื่อยค่ะว่ามันนั่นแดดก็บ่คันแรงนะคะ เอ้า คือว่าตากับยายเก็บบักถั่วคือยังบักหลายจั่งซั้นฟังนี่ มันจะเลยตึงๆตัวละอ้ายมึงเนี่ยล่ะค่ะ ถั่ว ยังพอมีอยู่เนาะค่ะ ช่วงนี้อั่น อืมนี่ค่ะ บักอื้อฟักทองก็กำลังหลายหลายค่ะ กำลังแก่ มีใครไว้ บัวบัว <laughs> น้องยานว่าบัวบัว
เห็นมันหั่ง หั่งหลายแต่บ่มีไข่
มันเป็นจั่งใด
เหมือนหูยาวๆเลยเหมือนบ่หู
บ่มีแม่นบ่ อ๋อคือว่าจั่งซั้น พวกนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ห้างมดแดงหลายหลายค่ะ อยู่น้ำตามต้นยางเนาะค่ะ อืม นี่ล่ะค่ะ ต้นหนึ่งต้นหนึ่งนี่ประมาณจะมีประมาณห้าหกห้างเนาะค่ะพี่น้อง ห้างยอมรับเลยว่าห้างหลายค่ะปีนี้ นี่ค่ะ มีไข่มีไข่แทบจะทุกห้างค่ะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องเนาะค่ะมาเบิงมาย่างเล่นน้ำสวนยางเนาะค่ะมาไฮ่มานาคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง ฝนตกลงมาแล้ว แต่ว่าก็ดีเนี่ยค่ะแต่ว่า อยู่หน้าทงนี้นะคะมีน้ำประปามีอันนี้เนาะ บ้านนี้ เวลาเขาเปิดเขาหยังสิค่ะมดแดงเพิ่นก็จะมากินมาอาศัยอยู่เนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ตามหัวตามมันนี่ตาเขาก็ปลูกส่วนมากจะเป็นต้นมะพร้าวแล้วก็ สับปะรดนะคะมึงเนี่ย สับปะรดก็กำลังได้ได้หมากได้ผลค่ะมึง แต่ว่าจะท่านเจ้าของบ่เนาะค่ะเฮากะ ส่วนมากก็มีตาตาเนาะค่ะตาบุญเพิ่นจะมาหน้าทงนี้ค่ะมึงเนี่ย ทางนี้ ทางนี้จะเน้นปลูกพืชปลูกสวนหลายกว่าค่ะ แล้วก็เฮาก็เฮ็ดนาแค่บ่หลายนะคะ นี่นะคะ บางงานเฮาก็กำลังออกหลายค่ะ ไอ้ทั้งคนน้ำเต็มและบ่ ว่าสิเปิดทางนี้ไว้เพิ่นนำนะ แต่ว่าก็มีน้ำประปาอยู่ค่ะแต่ว่าก็ไหลเป็นเวลาของเพิ่นนั่นล่ะค่ะเพราะว่าเพิ่นปล่อย ปล่อยเป็นช่วงเป็นอันนี้เนาะ ค่ะ จะมีต้นยางเนาะค่ะต้นยางป้าอ้อยเนาะค่ะป้าอ้อยอัน อ้อยสำหรับแบบกินน้ำนะคะกินอัน กระปลูกบ่ได้ปลูกหลายเกินไปนะคะปลูกแต่พอได้กินเฮาสินะคะ นี่ค่ะตาเพิ่น ตาเพิ่นเลี้ยงมดแดงว่าซั่นค่ะพี่น้อง ตาเพิ่นเอาเศษข้าวเศษข้าวเศษอาหารเนาะค่ะ มาห้อยไว้แนวนี้ค่ะมดเพิ่นกะ มดเพิ่นกะมาจับไปกินเนาะค่ะ เอาน้ำเอาหยังใส่จังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง ตาเขาสิเอามาห้อยไว้ว่ามันว่ามันทุกต้นนะคะอยู่น้ำต้นยางนะ เพราะเพราะให้เพิ่นได้มีไข่มีหยังสินะคะ เอาแขวนไว้อย่างนี้เนาะค่ะ ลุงจานอยู่ฟังหุ่นกะบ่คันได้งัวมาอยู่ค่ะพี่น้อง มาเบิง จอบเบิงแหนงหน่อไม้นำค่ะเบิงเนี่ย แหนงหน่อไม้เพิ่นกะเพิ่นกะมีเด้อค่ะมีส่วนมากมันจะแตกออกเป็นจังซี่เนาะ แหนงหน่อไม้ยามแลงแกงแซ่บแซ่บเด้อค่ะ นี่ มันจะได้อ้อมนึงอ๋อนึงอยู่บ่ค่ะเนี่ย คุณค่าหลายเติบอยู่เด้ อืม พี่ค่ะทางพี่ก็มี แหนงหน่อไม้ค่ะ โอ้ยพุ่นค่ะ อยู่สูงสูงพุ่น <laughs> นี่แหละค่ะมันก็เป็นแหนงสีเด้ อ้ายมีบ่
ไรล่ะ
เนี่ยไข่มดแดงมันคือเป็นเมื่อยๆฮะ
แต่กำลังไข่ในหลาย
บ่
นี่ไง นี่
มาโอ้ยค่ะ ไข่มดแดงเนาะค่ะอันนี้ เมียเพิ่นบ่ทันได้ไตออกค่ะ แต่ว่าฟังผลไข่มันบ่ค่อยงามอ้ายมันเป็นไข่น้อยๆหลาย บางคนก็ว่าใส่แป้งเนาะค่ะใส่แป้งมาโรยให้แป้งแป้งมันแป้งอันนี้นะคะ แต่ว่าถ้า แต่ว่าป้ารุณก็ยังใส่น้ำอยู่ ถ้าใส่แป้งเพิ่นวางเลยก็
ไม่ตาย
มด มดแดงจะตายนะคะมดแดงจะจะบ่อันนี้นะคะ
ต้นแล้วก็ฉีดยามันโอ้ย
<laughs>
ตายหมดหมดเลย
อืม ไปอีกรอบนึงอยู่บ่นี่
บ่
ฮะ
บ่เลยนี่
มันสิ
ตายเด้อ
มันสิบ่เป็นไข่เบิดบ่
เป็นก็มือหนาวแล้ว
โอ้มันสิบ่เป็นแม่เป้งเบิดบ่ พากันมาลุยหมดตะเสาค่ะ
อือ
เอออันนี้น้องเลือกออกจนที่เบิดแล้วเด้นี่
มันบ่มีถังแม่นบ่
บ่ คนนี้หอนหมัวคนเดียวอ้าย
มาแต่บ้านเพิ่นลงฝนมามือ
บ่
ก้นจากเงาบอกส้มผู้ นะเลือก
เอ๊ะเศร้าเนี่ย
มันก็สิขามันอีก
เอาเอา
โอ้ยเต็มละว้า
พ่อว่าสั่นลูกจัน
ยายเจ้าอยู่เฮียน
คุณค่ะ ลูกจานบ่เสียเปล่า <laughs> เอ๊ะการลักอ้อยไปกินพร้อม
อ้อยกับพี่น้องอ้อยยังเกาะ แตกไปแล้วมันบ่แตก
มันมันอันนี้มันอันนี้แม่นบ่
ถือฝน ถือฝนบาทเดียวมันก็ไปแล้ว
มันแก่เกิน เขาบ่เก็บบ่บักทั่วบ่ บ่เอาดอกเนาะ มันสายแล้ว ค่ะมื้อนี้ก็ พากันมาแง่ไข่มดแดงอีกคือเก่าเนาะค่ะ ห่างกันประมาณอาทิตย์เนาะค่ะอาทิตย์ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เขาก็จังคอยเวียนมาแง่อีกเที่ยหนึ่งจังสินะคะ บ่ได้น้องบ่ได้ปิดไว้เด้ บ่ได้ปิดไว้ นี่ค่ะ น้ำเต้าก็เริ่มมีแล้วเด้ค่ะเริ่มออกแล้ว น้ำเต้า ของกินกะน้ำบานเฮ้าเนาะค่ะกะ หากินไปจั่งซี่ละค่ะพี่น้อง คันอยากกินผักกินอันนี้เฮากะลวกต้มน้ำเต้าก็ได้ค่ะเพราะว่าเฮากะ รู้สึกว่ามันจะหวานจะแซ่บดีคือกันล่ะค่ะ หาเงี้ยไข่มดแดงช่วงเช้าค่ะ นี่นะคะเอาใส่น้ำเนี่ยเฮาก็จะเอาไปไอ ไปเลือกอยู่บ้านเนาะค่ะ ไปเลือกอยู่บ้านเอาไปปล่อย เวลาเฮาใส่น้ำมันสิค่ะเวลาเฮาเลือกออกแล้วนี่ เฮาไปใส่ไว้ใกล้ๆต้นไม้นี่เพิ่นกะ เพิ่นกะฟื้นแป๊บเดียวเด้อค่ะ อืมค่ะลูกจานจักอีหยังเนี่ย <laughs> ได้เทิงอ้อยได้เทิงหน่อไม้ค่ะ เฮาอันอยู่อยู่เถียงอยู่เถียงนั่นเฮาบ่มีอีกบ่
ไม่บ่
เออ นี่ค่ะ
มันเลยฟันไปเลย
หน่อไม้ ย่างไปเบิ่งผักน้ำคนค่ะ ได้แนวกินเช้ากินง่ายเนาะค่ะแต่ว่ากะกะกินบ่เบิดดอกค่ะเท่ากะ จงไว้ค่ะกินขาบไม้น้ำสิละค่ะ อ๋อนี่ ป้าสิมาเก็บเอาผักอันนี้ค่ะผักกระโดน ผักกระโดนบ้านเฮาค่ะกินกับไข่มดแดงพี่น้องเอ้ยเข้ากันปานหยังค่ะ แต่ว่าอันนี้เพิ่นบ่มียอดเนาะค่ะ แต่ว่าห้างมดแดงค่ะสังเกตเบิ่งโลด <laughs> ห้างมดแดงจังไหนมาหลายค่ะแท้ ห้างเล็กๆน้อยๆค่ะจังซี่ล่ะ แต่ว่าขั้นเป็นลักษณะนี้เพิ่นจะบ่ค่อยมีไข่เนาะค่ะ จะบ่ค่อยมีไข่เลยแล้วแต่ว่าห้าง ห้างเพิ่นก็สุดยอดค่ะเวลาปรุงยอดปรุงหยังออกมาสิเพิ่นก็ เพิ่นก็กวาดเอาเบิดอะค่ะ เดี๋ยวปลาลูกเหียมันก่อน จะบ่มีไข่ค่ะจะเป็นประมาณนี้ ค่ะ เดี๋ยวเช้านี้เนาะค่ะกับภารกิจแง่ไข่มดแดงของป้ารุณกับลุงจานเนาะค่ะ หาแนวกินง่ายค่ะสู่ ตากับยายเนาะค่ะ เดี๋ยวจังไดเนาะ คลิปนี้ป้ารุณจะไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะจังไดก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เด้อค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ